76.1 นะครับ ปล่อยมา 2-3 วัน ไม่รู้ว่าจบมาราธอนเช้าจะน้ำหนักจะไปเท่าไหร่ แต่ก็จะกินแบบปกติตามเซเว่น เดินมาล่างสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ก็ จะมีได้ลง แบงคอกมาราธอนไว้ในวันที่ 20 พฤศจิกายนเป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็เป็นกรุงเทพมาราธอนครั้งที่ 33 นะครับ ก็เลย วันนี้ ก็เลยลอง ทดสอบ สุขภาพ ร่างกายในการเข้าถึงระยะ ดูก่อนนะครับ เนื่องจากว่าก็เว้นมาหลายเดือนแล้วจาก full city run มาราธอนล่าสุดของผมก็น่าจะช่วงต้นปีอะไรเงี้ยครับ ก็ส่วนตัวก็เคยผ่าน ระยะ มาหมดแล้วนะครับ จนถึง fun run 5K mini 10K half 21 full ultra เคยไปถึง 60 นะครับ โดยประมาณ แต่ตามคลิปที่ลงใน YouTube จะมีประมาณ 59.7 กว่าอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ คือ6แหละครับ แต่ว่า 60 แหละ แต่ว่า ระยะมันไม่ถึง GPS นะครับ โอเค วันนี้ก็เลยมา challenge อีกรอบหนึ่ง ก็ใช้เส้นทาง route เดิมครับ จากหน้าบ้านแล้วก็ ออกหน้าหมู่บ้านไปทางถนน เพชรเกษม 69 ออกไปหน้าพระพรหม แล้วก็ยาวถนนเพชรเกษม ไปถึงบริเวณ จุดกลับตัวน่าจะเป็นทางฝั่งพระนครช่วงสะพานพุทธหรือว่าอาจจะเป็น ปากคลองนะครับ แล้วก็วนกลับเป็นระยะฟูลโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันระหว่างทางก็ จะมี challenge อีกอย่างหนึ่งก็คือ ดูน้ำหนักด้วยนะครับว่า แวะตามเซเว่นหาของกินทำทั่วทางทั่วไปเนี่ย แล้วน้ำหนักเดิน วิ่งจบ full เนี่ยจะน้ำหนักลดไปเท่าไหร่โอเคครับ ตอนนี้ก็ออกมาถึงหน้าหมู่บ้านประมาณ สุนทรสี่นะครับ ใกล้ถึงแยกคลองขวางก็ประมาณโลกว่าละ เดี๋ยวก็ถึงจะคลองขวางก็ประมาณ2 โลนะครับ คลองขวางออกไปที่ทรง69ก็น่าจะประมาณ 3-4 โล ครับ ก็บรรยากาศ เกือบตีหนึ่งนะครับ ก็โล่งสนิท โอเคครับ ก็ต้องระมัดระวังตัว ผมจะมีการ มีไฟเป็นไซเรนสีแดงหน้าหลังนะครับ คอยกันไว้แล้วจุดที่มาแบบ เดินผ่าน และมันเปลี่ยวมืดอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ก็ ตีหนึ่งกว่าแล้วนะครับ ก็มาระยะประมาณ5 กิโลกว่าอยู่ที่ประมาณหน้าถนน เลยห้างบีซีเพชรเกษมมานะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มปากแห้งแล้วก็แวะเซเว่น หาน้ำกินนิดนึงโอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ1 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ก็เดินมาถึง สามแยก พุทธมณฑลสาย2นะครับ ก็เลยข้ามสะพานมามุ่งหน้า เลียบ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ไปนะครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ตีหนึ่ง 46แล้วนะครับ ก็ระยะทางประมาณ8 โลกว่า 9 โลนะครับ ก็ถึงแยกเดอะมอลล์บางแคแล้วนะครับ นี่ว่าคืนวันเสาร์ก็คือเข้าวันอาทิตย์แต่ว่า รถบนถนนในเวลา ตีหนึ่งกว่าของวันเสาร์ ก็ยัง เยอะอยู่เลยนะครับ ไม่มีการโล่งเลยก็ต้องใช้การระมัดระวังเอาครับ โอเคครับ นี่ก็ตีสอง หน่อยนะครับ ก็ประมาณ11 โล มาถึงประมาณเซเว่นแถวหน้า BTS ซีคอนบางแคนะครับ ก็รู้สึกว่า ปากแห้งนิดนึง แล้วก็เริ่มมีการ อยากได้พลังงานแล้วนะครับ ก็เลยแวะเซเว่นก่อน โอเคครับ น่าจะประมาณทุก5 โลกว่าสำหรับตัวผมเองนะครับแล้วแต่บางคนจะไม่เหมือนกัน การใช้พลังงานการรับพลังงานแต่ละร่างกายคน จากการที่เคย วิ่งมามันจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ครับก็ได้เป็นM Sport กับ butter cake มานะครับ รองท้อง โอเคครับ ตอนนี้ก็2 ชั่วโมงกว่าแล้วครับ ก็ประมาณ15 โล ก็ทุก5 โลก็จะเริ่ม กระหายน้ำนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเข้าเซเว่นก่อน ครับ รอบนี้ก็ได้เป็นเป๊ปซี่แม็กมานะครับ ไม่มีน้ำตาลก็เริ่มรู้สึกที่จะอยากแบบได้ซ่าๆสดชื่นนิดนึงเพราะมันเป็นแบบเกือบจะครึ่งทางแล้วนะครับ โอเค ครับตอนนี้ก็ถึง BTS บางหว้านะครับ ประมาณ2 ชั่วโมงกว่า แต่ก็ได้ราวๆ15 กิโลนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ คือผมก็ save แรงไว้ใน half แรกนะครับ เดี๋ยว half สองก็จะ อาจจะ speed นิดนึง เพื่อให้ทัน cut off นะครับ นี่ก็เป็นการทดสอบสมรรถภาพร่างกายในการเข้าถึงระยะจริงนะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อได้แบบ แข็งแรงแล้วก็ จดจำรองรับกับการที่ ระยะทางไกลๆนะครับโอเค จากที่เข้าเซเว่นซื้อเป๊ปซี่แม็กเมื่อกี้นะครับ ก็ วันอื่นวันธรรมดาก็ไม่มีเขาฝนจะตก นี่ประมาณตี 2กว่า เรามีภารกิจนี้ ฟ้ากระดันผ่าครึ้มค่ำทำจะตกนะครับนั่น เราลุ้นกันนะครับว่าจะเปลี่ยนหรือไม่แต่ก็มีการ ผมก็ลองรับไปแล้วนะครับ กับ มีถุงพลาสติกใส่มาในกระเป๋า นะครับวันนี้ก็มี ไฟสัญญาณนะครับ เวลาเราเดินในจุดที่มืดที่เปลี่ยวนะครับ มี2ตัวตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวที่เอวตัวหนึ่ง เอาไว้ส่งสัญญาณนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ กำลังจะเข้า เกือบ20 โลนะครับ ก็จะถึงประมาณตรง สะพานแถวแยกท่าพระนะครับ ผมจะใช้จุดแผนไว้ก็คือจะใช้จุดกลับตัวตรงระยะประมาณ 21.5 นะครับ เพื่อที่จะได้ฮาฟหลังกลับก็ จะได้เป็น 42 43 พอดีนะครับ โอเค สู้ ครับตอนนี้ก็ ประมาณเกือบจะ20 โลแล้ว ก็เริ่มมีฝนปล่อยๆหลังจากที่บอกว่าเมื่อกี้ ฟ้าแลบแป๊บแป๊บ ฟ้าร้อง กึ่งกึ่งแล้ว <laughs> โอเคครับ ลุยต่อ นี่ก็มาแวะห้องน้ำปั๊มนะครับแล้วก็ ฉี่หน่อยแล้วก็มีฝนตกแล้ว <laughs> เตรียมถุงมาเพื่อใส่โทรศัพท์ power bank สาย บัตรประชาชนเงินสดอะไรเงี้ยครับโอเค ตอนนี้ก็ฮาฟแรกมาอยู่ที่ กลับตัวประมาณวงเวียนใหญ่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะต่อ บนฟุตบาท city run ให้ถึง 21.5 นะครับจะได้ขากลับก็จะได้ประมาณแบบพอดี โอเคครับนี่ก็ฝนตกวิ่งผ่าฝนเลย แต่ว่ารู้สึกถ้าตอนตกปล่อยๆแล้วแบบ โอเคมากนะมันเย็น โอเคครับ นี่ก็ถึงระยะไม่น่าเชื่อครับ ถึงระยะ ฮาฟแรกสุดที่ ตรงบริเวณ หน้ามอราชภัฏธนหน้ามอราชภัฏบ้านสมเด็จ พอดีนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะวนกลับทางเดิม ตอนนี้ก็เป็นขากลับแล้วนะครับฮับ2ก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณแยกท่าพระกำลังกลับ ก็รู้สึกพักนิดนึงแล้วก็ขอนั่งกันดีกว่า อยู่ป้ายรถเมล์ตรงวัดประดู่นะครับ โอ้ยการนั่งคือแบบสบายก็เลยมาแวะรู้สึกว่าปากแห้งนะครับก็เลยมาซื้อ โวลวิตามินเกลือแร่โซดาแล้วก็ อะไรนะ butter cake choc นิดนึงโอเคครับเติมพลังหน่อย โอเคครับ ยังไหวอยู่ตอนนี้ก็มา พักอยู่ตรงแถวหน้าโรงพยาบาลพญาไท3นะครับ พญาไท3ยังได้อยู่ครับ โอเค ไปลุย ครับตอนนี้ก็ ประมาณตี 5กว่า นะครับ ก็อยู่หน้า ซีคอนบางแคแล้วนะครับ เริ่มมีการแบบ ตึงๆช่วง เข่า ด้าน ข้าง นิดนึงนะครับบริเวณเข่า ซ้ายขวาหน้าหลังนิดๆก็เป็นธรรมดาครับของ ระยะปีศาจแล้วนะครับ30กว่ากิโล เป็นฮาฟหลัง30กว่าถึงหน้าซีคอนบางแคแล้ว ก็ยังโอเคอยู่ครับยังเดินเร็วได้ แล้วก็จ็อกเบาๆได้อยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวกะว่าจะ speed ช่วงท้ายๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็30กว่าโลแต่ว่าเวลาประมาณ5ชั่วโมง10กว่าแล้วนะครับ ก็ งาน กรุงเทพมาราธอนที่จะลงก็คือเขาจะคัตเอาท์6ชั่วโมงครึ่งนะครับปล่อยตัวตี 1ก็คือจะ cut off นะครับประมาณ7โมงครึ่ง แต่วันนี้ผมออกประมาณเที่ยงคืนกว่าก็คือ แอปในมือถือมันจะ จับไปแล้วมันก็เหมือนเป็นชิปอะครับก็ จับอยู่แล้วว่าเราเริ่มตอนคือจนถึงตอนเนี้ย ระยะทางประมาณ30กว่าโล ถึงหน้าซีคอนบางแคเนี่ยใช้เวลาอยู่5ชั่วโมง10กว่าแล้ว ก็เหลืออีก10กว่าโล10โลก็สุดท้าย ก็น่าจะยังไงคิดว่ายังไงก็ทัน6ชั่วโมงครึ่ง ไปภายในประมาณ นั่นแหละครับเดี๋ยวดูว่าจะเป็น6โมงครึ่งหรือก่อน7โมงไงเพราะว่า ผม เริ่มปล่อยตัวก่อนตี 1โอเคครับ แล้วก็โอ้ยเสียงดัง โอเคเจอกันหน่อยดีกว่า ฝนเริ่มปล่อยอีกแล้ว โอ้ย หน้าจอเปียก สรุป ตอนนี้ก็ ทำสำเร็จนะครับ Runner Sweeper <laughs> ทัน cut off ตอนนี้ก็6 ชั่วโมง ไม่ถึงครึ่งนะครับ ก็4ระยะ full 42.195 ก็ทำได้นะครับ แต่ก็เผื่อหน่อยๆนึง โอเค โอ้ย ถึงระยะพอดีนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ มาถึง คลองขวางแล้วนะครับ ก็เดิน cool down ระยะมาได้ประมาณมาครบจบประมาณช่วง วัดราชบำรุงนะครับคลองขวาง ก็ใกล้ถึงบ้านพอดี ก็ได้ระยะ ภาพเบลอหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนตก น้ำมันโดนตรงรูกล้อง ก็ สรุปวันนี้ที่ test นะครับ ก็ test สมรรถนะ ร่างกาย การเข้าถึงระยะ full 42.195 นะครับ ระยะมาราธอน ฟูลมาราธอน ก็ ถือว่าผ่านอยู่นะครับ ในการ 6 ชั่วโมง 30 cut off แต่ว่าผมได้ประมาณ 6 ชั่วโมง 10 กว่า หรือ 20นี่แหละครับ ยังไม่ได้เปิดดู โอเค แต่ก็คิดว่า ควรจะต้องก็มีอาการอันดับแรกอาการบาดเจ็บก็คือ ไม่เหนื่อย แต่ว่า อาการจุดที่ไม่แข็งแรงของผมตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นช่วง ประมาณเข่า ด้านนอกของซ้ายกับขวาเลย เพราะมันเป็นจุดนี้มันก็เป็นจุดธรรมดาอยู่แล้วครับ เป็นจุดที่มันเป็นจุดที่ อ่อนแอและแข็งแรงได้ยาก ก็ เท้ามีรู้สึกจะเป็นนิ้วนางขวา รู้สึกจะ นิดๆประมาณมันคงจะเสียดสีกันแต่ว่ามีถุงเท้าเพราะว่า ฝนตกเปียกในถุงเท้า ตรงอื่นไม่มีอะไรข้อเท้าไม่มี เข่าเขาไม่มีแต่แบบ เข่าด้านข้าง ประมาณช่วงนี้ ช่วงด้านนอก กับด้านใน ข้างนอกด้านใน มีปัญหาที่เข่าก็เป็นธรรมดาเพราะว่ามันเป็นจุดที่ บอบบางอ่อนแอ แข็งแรงน้อยกว่าส่วนอื่นก็ต้องไปทำการบ้านตรงนี้เพื่อ รอมาราธอน บางกอกมาราธอน 2022 ครั้งที่ 33 กรุงเทพมาราธอน นะครับวิ่งเปิดเมือง โอเค ก็อยากแนะนำว่าจริงๆแล้วก็คือใจเราก่อนอันดับหนึ่ง ในการจบมาราธอนได้ใจเป็นที่หนึ่ง สองใจอย่างเดียวก็ไม่ได้ทำใจแล้วก็มีความตั้งใจหรือใจนั่นแหละ แล้วก็ต้อง ผมสำหรับตัวผมเองผมคิดว่า ต้องเป็นการที่ เราต้อง ไปเดินหรือ วิ่งในสวนหรืออะไรก็แล้วแต่ในบ้านแถวบ้านเพื่อให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยเดินได้ถึงระยะครับสมมติว่าอาจจะถ้าผมคิดว่า เดินวันละ5แล้วแต่คนที่เริ่มต้นก็คือ เดินยังไงก็ได้ครับแต่ภายในวันหรือกี่วันเว้นวันหรือแล้วแต่จะสะดวกแต่ให้ได้ระยะสะสมครับเหมือนกับเขาเรียกว่าไมเลจใช่ไหมระยะสะสม ให้ได้ถึงประมาณนั่นแหละครับ40-50ขึ้นไป ก็ กล้ามเนื้อมันก็จะจำ การพัฒนา ในระยะต่างๆนะครับ กล้ามเนื้อมันเคยแบบ ใช้ถึง1โล3โล5โล10โล10กว่าโล ก็คือ fun run mini half full อย่างเงี้ยครับพอกล้ามเนื้อเราแข็งแรงจนถึงจุด ระยะนั้น มันก็จะสามารถเดินได้แต่ว่า เนี่ยแต่ครั้งนี้ก็คือ test ทางนี้ทำให้ผมรู้จุดเหมือนหาจุดอ่อนตัวเองว่าเป็นจุดไหนซึ่งมันก็เป็น basic ของอาจจะหลายๆคน ก็คือตรงจุดเข่านะครับ แต่นี่ขนาดว่าไม่ได้วิ่งเร็วนะเราเป็นน้ำหนักเราผมเยอะอยู่ก็เลยไม่ได้เป็นสาย sprint เป็นสายส่วนใหญ่จะชอบเอาน้ำหนักเยอะ แล้วใจจะชอบแบบเป็นแบบวิ่งไปแล้วก็ดูไปอะไรไป ก็จะเป็นชอบแบบแนวแบบ long run แนว ultra แนวโซน2แนวเรื่อยๆนะครับ โอเค หรือเรียกง่ายๆฮ่าๆว่า runner sweeper นะครับ หนี cut off โอเคครับ สนุกดี
มาราธอนฟูลหนึ่ง หายไปประมาณ เกือบโลหรือโลนะครับ